สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้ไปตลาดต้นไม้นะคะ เราก็ไปได้ต้นไม้ใหม่มาเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ เป็นชบาค่ะ แต่เรียกว่าชบาฮาวาย เพราะว่าดอกใหญ่มากเลยนะคะ จะให้ดูดอกน้องกับมือเราเนาะ เทียบกับมือเห็นไหมคะ มือเราเล็กกว่าดอกน้องมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ กลางแล้วแบบใหญ่เลยนะคะ เรียกว่าชบาฮาวายนะคะ เป็นพันธุ์สีเหลืองนะคะ ใบเขาก็จะป้อมๆนะคะ ในนี้มีดอกตูมที่เตรียมที่จะ ออกดอกมาอีกนะคะ เราเห็นว่าสวยดีนะคะ เป็นชบาบ้านเราก็สวยนะคะ แต่ว่าอันนี้ดอกเขาจะแบบว่าเป็นสีฮาวายจริงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วดอกใหญ่ๆจริงๆ ดูมืออีกรอบนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ ดอกนี้ก็กำลังจะหุบแล้วนะคะ นี่เขาบานแล้วแต่ก็จะมีดอกเล็กๆ นี่นะคะ ดอกเล็กๆ ตูมๆอีกหลายดอกเลยนะคะ เขาชอบเป็นไม้กลางแจ้งนะคะ ชอบอยู่กลางแจ้งนะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะโชว์เพื่อนๆเนาะ เห็นไหมคะ ใบเขาอะค่ะ ใบเขาจะเป็นใบที่ลักษณะเขียวนะคะ เขียวแล้วก็เป็นใบกลมค่ะ เพราะชบามันจะมีหลายแบบนะคะ หลายใบ บางสายพันธุ์นะคะ ชบาเนี่ยเขาก็จะเป็นใบแบบว่าคล้ายๆใบโพเลยค่ะ แต่ใบนี้น้องเขาจะแบบเป็นใบกลมๆแบบนี้ค่ะ เป็นใบกลมๆแบบนี้ เห็นไหมคะ เปรียบเทียบระหว่างใบกับดอก เห็นไหมคะ ใบเล็กกว่าดอกเยอะมากเลยค่ะ ปกติถ้าเป็นต้นอื่นนี่คือดอกเขาก็จะเล็กกว่าใบใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือใบเขาเล็กกว่าดอกเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่นะคะ กับน้องชบาฮาวายนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีนา Channel ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ